เอาละวันนี้ฉันพาคุณมาเที่ยวที่เขาใหญ่กันบ้าง ตลอดระยะเวลา 3 นาทีนี้ ฉันบอกได้เลยว่าคุณจะต้องคุ้มค่ามากๆเลยนะเพราะว่าฉันได้เก็บภาพบรรยากาศที่สวยงาม พร้อมกับสถานที่ท่องเที่ยว ที่สักครั้งหนึ่งคุณจะต้องมาในชีวิตมาให้พวกคุณดูในหน้าจอของ TikTok กันแล้ว และนี่ไงคุณเห็นไหมฉันกำลังจะเดินทางเข้าไปสู่น้ำตกเหวนรก เหวนรกเลยเหรอ โอ้นั่นคุณดูสิ ต้นไม้ใหญ่มากเลย ฉันไม่เคยเห็นต้นไม้เหล่านี้ในบริเวณกรุงเทพมหานครเลยนะเนี่ย โอ้ มันช่างมีความสวยงามมาก นี่คือทางลงที่ฉันกำลังเดินลงไปยังน้ำตก โอ้ มันช่างมีความชันมากเลย ฉันปวดขาแล้วเพราะฉันเดินมาไกลมาก และนี่คือน้ำตกเหวนรก น้ำตกที่มีความสูงมาก แต่ตอนนี้น้ำมันแห้งเล็กน้อยนะฉันต้องขอโทษด้วย แต่ว่ามันก็ยังเป็นภาพที่สวยงามอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่า ฉันไม่อยากจะคิดถึงตอนฉันเดินขึ้นเลยคุณดูสิ โอ้จอร์จ มันมีความชันมาก แล้วก็ฉันจะต้องปวดขามากแน่ๆเลย แต่ยังไงก็แล้วแต่ฉันก็เดินผ่านมันมาแล้ว นี่คือทุ่งหญ้า ฉันจะตั้งชื่อมันว่า ทุ่งหญ้าสวรรณานี่คือทุ่งหญ้าก่อนที่ฉันจะขึ้นไปที่ผาเดียวดาย ฉันอยากจะให้คุณดูบรรยากาศบริเวณนี้ เสียงรอบข้างบริเวณนี้อ๋อคุณฟังสิ คุณได้ยินไหม มันช่างไพเราะมากเลย มันเหมือนกับดนตรีที่บรรเลงให้กับคุณ นี่ไงคุณดูนี่สิฉันเจอน้อง น้องกำลังนั่งเล็มหญ้าอยู่ เล็มหญ้าอย่างมีความสุขเลยอ้าวน้อง วันนี้คุณสบายดีไหมอ้าวกระดิกหูด้วย คุณได้ยินฉันเหรอ นี่คุณดูสิ โอ้นั้นจะขึ้นมาได้ยังไงน่ะ โอ้ฉันผ่านมาแล้วกี่โค้ง นี่ฉันเป็นผู้พิชิตโค้งมาแล้วไม่รู้นับกี่โค้งแต่ตอนนั้นกี่โค้งเลยนะเนี่ย โอ้นั่น สวยงามมากจริงๆน่ะ ฉันไม่มีคำบรรยายแล้ว คุณดูสิ นี่คือหน้าผาเดียวดาย ถ้าหากคุณมาคนเดียวเหมือนฉัน รับรองได้ว่าคุณจะต้องเดียวดายเหมือนกับฉันอย่างแน่นอน ฉันจะให้คุณดูภาพบรรยากาศนั่นคุณดูสิ โอ้มันช่างมีความสูงมากเลย ฉันไม่กล้ามองข้างล่างนะคุณช่วยมองแทนฉันทีได้ไหมล่ะ โอ้ นี่คือน้ำตกเหวสุวัตที่ฉันได้มาในตอนนี้ คุณได้ยินเสียงน้ำตกไหม มันเป็นเสียงที่กล่อมคุณก่อนนอนได้เลยทีเดียว คุณดูนั่นสิ ออกทีเวียกับคุณลุงเบอร์นาร์ด ไม่ใช่คุณลุงนะอาจจะเป็นแฟนของเขาฉันขอโทษด้วย <laughs> นี่คุณดูมันสวยงามมากแล้วนั่นไงคุณเห็นไหมเขากำลังปีนผากันอย่างสนุกสนานเลย แต่เอาละ ฉันหวังว่านี่จะเป็นภาพที่สวยงามที่พวกคุณอยากจะได้รับชมกันในช่วงวันหยุดยาวนี้นะ ฉันต้องไปก่อนแล้ว สวัสดี